มีน้ำขังทุกที่ ทุกที่ของสนามจริงๆไม่น่าเล่นได้ถ้าตกมาอีก จุดโทษถึงประตู <laughs> ลักษณะนี้ทั้งสนามนะครับน้ำแฉะหญ้ายาว ถ้าไม่ตัด ก็เล่นไม่ได้ถ้าฝนตกอีกก็เล่นไม่ได้แน่นอน นี่ลักษณะตรงกลางสนามนะ เป็นอย่างนี้ตลอด ดูใกล้ๆจะเห็น โอ้โห เดินลุยกันเลย ผ่านไหมครับอย่างนี้
ผ่านไหมล่ะตรงนั้นเนี่ย
ไม่ผ่านครับทั้งสนามเลยครับ เป็นน้ำหมดอะ
เราแจ้ง จี ดี แอล ได้ไหมเนี่ยตอนนี้
ถ้าแจ้งตอนนี้เนาะ
แจ้งไอ้ใครที่มาควบคุม
อืมแมตคอมเลย
บ่อน้ำอ่ะ
จานผ่านไหมครับจาน ไม่ผ่านนะฮะ ไม่ผ่านจริงๆครับ
อยากกลับบ้านแล้วครับ
สนามหรือ ปากควายก็ไม่รู้ครับ หญ้ายาวมาก
ป่าขึ้นไปหน้าเลยโยนสามโยนใส่
เราเซตบอลไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
เอาใหญ่เข้าเลยนะพี่นะ
ว่าไอ้ฟาน
เอาใหญ่วิ่งชนเลยนะ
ไอ้ตูสามคนกองหน้า
เอาไอ้จูมายืนกลางอีกตัวนึง
เออ ยืนกลาง
ระบบระบายน้ำไม่ได้เลยอ่ะ ตันหมดแล้วอ่ะเนี่ยตอนนี้ตันหมดแล้วเนี่ย
เส้นเส้นยังไม่ได้ตีเลย
ดีนะที่มาดูก่อนเนี่ยโอ้โห
เส้นไม่ได้ตี
เราก็คงไม่ไม่ไม่ขอซ้อมที่นี่แล้วมั้ง
ไอ้ซ้อมก็คงไม่ได้แล้วล่ะ
ทำอะไรไม่ได้
ไม่ได้หรอก